กลับมาติดตามกันต่อในช่วงเจาะประเด็นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการคุ้มครองเงินฝากที่ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางที่ประชุมของครม.ก็มีมติให้ความเห็นชอบร่างพรบสถาบันคุ้มครองเงินฝาก แล้วก็ร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดจำนวนเงินฝากที่รับการคุ้มครองเป็นการทั่วไป ซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะไปติดตามกับคุณสรสิทธิ์คุณสุนทรเกตผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะจากที่ประชุมของครม.นะคะที่จากเดิมเนี่ยมีการลดการคุ้มครองเงินฝากเหลือหนึ่งล้านบาทตรงนี้เลื่อนมาเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสามนั้นมีสาเหตุมาจากอะไรคะ
ครับ ครับ คือต้องขอเรียนอธิบายนะครับว่า ในปีนี้นะตามกฎหมายเดิมในขณะนี้นะครับการคุ้มครองเงินฝากอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อคนต่อสถาบันการเงินนะครับ แล้วก็ตามกำหนดเดิมในกฎหมายคือจะเหลือหนึ่งล้านบาทต่อคนต่อธนาคาร ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหา สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยนะครับ ที่ทางในแง่ของทางในเชิงนโยบายของรัฐบาลคงจะมองในแง่ที่ว่าอยากให้เวลาประชาชนมีการปรับตัวมากขึ้นในการที่จะเตรียมพร้อมต่อการที่จะสู่วงเงินหนึ่งล้านบาทเพราะว่าการลดจาก ยี่สิบห้า ล้านบาทหรือหนึ่งล้านบาทเนี่ยอาจจะดูว่าเป็นมีช่วงว่างที่มากเกินไปนะครับก็ให้เวลาประชาชนได้ได้อะไรฮะมีการปรับตัวนะครับมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่ดีต่อประชาชนนะครับ
ค่ะมีการเป็นห่วงไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายเงินฝากด้วยค่ะ
ความเป็นห่วงข้อนี้ในแง่ของต้องต้องมองสองภาพนะครับในแง่ของระบบสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็มีการการเตรียมความพร้อมเหล่านี้ไปค่อนข้างดีนะครับความกังวลอาจจะมีบ้างแต่ไม่ไม่ไม่มากนักแต่ว่าในในแง่ของภาคประชาชนเองในส่วนที่ยังอาจจะรับทราบข้อมูลข่าวสารไม่ไม่ครบถ้วนหรือว่ายัง ไม่ยังไม่อาจจะไม่เข้าใจระบบคุ้มครองเงินฝากดีพอเนี่ยอาจจะมีมีประเด็นเหมือนกันว่าเขาอาจจะมีความกังวลมากแล้วก็อยากให้มีการขยับขยายออกไปอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ก็ให้โอกาสกับประชาชนที่จะต้องได้ได้ได้มีเวลามากขึ้นนะครับ
ค่ะการขยับขยายตรงนี้ค่ะมองว่ามีสัญญาในการโยกเงินไปที่สถาบันการเงินส่วนไหนมากที่สุดไหมคะในมุมมองของคุณสรสิทธิ์ค่ะ
เท่าที่ติดตามขณะนี้นะครับยังยังไม่เห็นสัญญาณการยกย้ายเงินฝากที่ว่านั้นยังเป็นปกตินะครับเพราะในช่วงนี้สภาพคล่องของระบบค่อนข้างเยอะแล้วก็เงินฝากค่อนข้างจะมากถึง สิบสองจุดห้า ล้านล้านบาทซึ่งประมาณนะครับ ซึ่งก็ ไม่ยังเรื่องการเคลื่อนย้ายเงินฝากมันต้องรอดูใกล้ๆเวลาโดยปกติเป็นอย่างนั้นนะครับที่ ก็อาจจะทางรัฐบาลอาจจะมองว่าน่าจะมีการเตรียมการเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนก็เลยมีการขยายเวลาออกไปนะครับ
ค่ะมีข้อมูลของจำนวนบัญชีที่เป็นวงเงินที่ค้ำประกันเงินฝากบ้างไหมคะว่าวงเงินที่คุ้มครองไม่เกินสัดส่วนที่จะต้องลดแบบค่อยเป็นค่อยไปในปีต่อไปเนี้ยค่ะมันจะมีกี่บัญชีคะ
ครับ ตอนนี้เรามีอ๋อเราคงไม่มองเป็นจำนวนบัญชีฮะมองจำนวนรายมากกว่านะครับแล้วก็เทียบเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์นะครับของของผู้ฝากนะครับ
ค่ะ
ในขณะนี้ถ้า การคุ้มครองอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะคุ้มครองประชาชน ผู้ฝากเงินทั้งระบบนะครับ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าลดหมายว่าถ้าปรับมาอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาทโดยประมาณก็หรือประมาณ เก้าสิบเก้า จุด อาจจะเป็น แปด แปด หรือ แปดเก้า หรือ เก้าศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขตัวนี้เรายังไม่นิ่งนะครับ แต่ว่า cover คนค่อนข้างเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มีส่วนน้อยที่ที่ มีเงินมากกว่ามากกว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
มาถึงทั้งระบบนะครับ
อันนี้ขอ ค่ะ อันนี้ขอถามในกรณีที่จะเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ว่าที่คุ้มครองสำหรับผู้ที่ฝากเงินไม่เกิน
ครับ
หนึ่ง ล้านบาทตรงนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าสำหรับผู้ฝากนะคะที่มีเงินมากกว่านี้เขาควรที่จะไปกระจายทางด้านไหนได้บ้างคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องรอหนึ่งล้านบาทหรอกครับว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้ผู้ฝากเงินเองก็มีช่องทางเลือกที่จะลงทุนหรือออมนะครับเพราะการฝากเงินกับสถาบันการเงินก็เป็นการออมเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งประชาชนที่มีที่มีเงินเนี่ยเขามีเงินฝากเยอะๆเนี่ยนะครับเขาก็มีช่องทางหลากหลาย อย่างเช่นอาจจะไปลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ลงทุนเรื่องของ ซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหุ้นอะไรเป็นต้นหรือตราสารหนี้ที่มีออกมาค่อนข้างเยอะในช่องทางการลงทุนมันมีอยู่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนก็ต้องตัดสินใจว่าผลตอบแทนที่ได้รับตรงไหนที่ดีที่สุดก็ก็เลือกตามตามที่ตัวเอง ที่ประชาชนคิดว่า พึงพอใจนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องการเคลื่อนย้ายของเงินฝากเนี่ยเป็นเรื่องปกติ อาจจะย้ายจากฝากธนาคารหนึ่งไปธนาคารหนึ่ง เนื่องจากดอกเบี้ยอีกธนาคารหนึ่งดีกว่าหรือบริการดีกว่าก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีเงินมากๆเนี่ย เขาก็มีมีทางเลือกที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าในการลงทุนค่อนข้างหลากหลายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเคลื่อนย้ายเงินฝากเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ในเรื่องของวงเงินคุ้มครองเงินฝากจะบอกเป็นหนึ่งล้านบาทห้าล้านบาทสิบล้านบาทเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนแล้วก็เกิดความตระหนกหรือตื่นหรือตกใจนะครับ พฤติกรรมการฝากเงินก็คิดว่าเป็นไปตามปกติได้นะครับและระบบสถาบันการเงินก็ค่อนข้างความมีความมั่นคงค่อนข้างมากในขณะนี้อย่างที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาได้กำกับดูแลอยู่เนี่ยก็มีความมั่นคงแข็งแรงค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ ก็เท่ากับว่าความเคลื่อนไหวของความคืบหน้านะคะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพวกสถาบันการเงินต่างๆก็ถือว่ามีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แต่ถ้ามาดูเกี่ยวกับสถาบันฐานะทางเงินของทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากเป็นไงบ้างคะณตอนนี้ค่ะ
มาถึงกองทุนของสถาบันใช่ไหมครับ
ค่ะ
สถาบันตอนนี้มีกองทุนที่สะสมไว้เพื่อรองรับถ้าเกิดมีการปิดคือต้องต้องต้องเรียนว่าในหลักการของการคุ้มครองเงินฝากเนี่ยเป็นการดูแลประโยชน์ของประชาชนนะครับว่าถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นที่สถาบันการเงินแห่งใดแห่งหนึ่งต้องปิดตัวลงไปด้วยเหตุใดก็ตามแต่นะครับรัฐบาลโดยสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยจะเข้าไปดูแลจ่ายคืนกับประชาชนตามวงเงินที่ที่คุ้มครองเบื้องต้นก่อนอย่างเช่นถ้าบอกคุ้มครองหนึ่งล้านบาทเนี่ยแปลว่าถ้ามีการปิดสถาบันการเงินแห่งนั้นนะครับก็ได้ได้เงินคืนหนึ่งล้านบาททันทีเลยแต่ส่วนที่เกินมาหนึ่งล้านบาทก็ยังได้คืนอีกหลังจากที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากได้เข้าไปดำเนินบริหารจัดการสินทรัพย์ของ สถาบันการเงินเพื่อเอาเงินมาคืนประชาชนอีกรอบหนึ่งงั้นไม่ได้หมายความว่าถ้าคุ้มครองหนึ่งล้านบาทหรือสิบล้านบาทจะได้ได้เงินเท่านั้นอันนั้นไม่ใช่นะฮะเป็นการดูแลเบื้องต้นเพื่อเยียวยาประชาชนที่ อาจจะมี หลังจากที่ธนาคารปิดเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะครับก็เป็นการดูแลเบื้องต้นก่อนเป็นเป็นสิ่งที่คุ้มครองประโยชน์ประชาชนนะครับ กองทุนของคุ้มครองเงินฝากนี่ก็สะสมเอาไว้จากจากการเรียกเก็บ ค่าประกันหรือเรียกเป็นเป็นฟรีค่าธรรมเนียมจากสถาบันการเงินนะครับสะสมเอาไว้ขณะนี้ ขณะนี้ยอดฐานะประมาณหนึ่งแสนกว่าล้านบาทหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสี่พันล้านบาทโดยประมาณนะครับ
อืม
ก็ถือว่า ถ้าถามว่าฐานะมั่นคงไหมเนี่ยต้องเรียนว่ามันขึ้นกับสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
ในขณะนี้เราก็มีมีข้อกังวลเพราะว่าทุกทุกแห่งทุกสถาบันการเงินมีความมั่นคงเนี่ย เงินกองทุนของเราก็เราก็สะสมไว้เรื่อยเพื่อเพื่อเพื่อรองรับ หากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ ดำเนินไปตามปกติของเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะซึ่งทางที่ประชุมของครม.เมื่อวานนี้ก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับการเพิ่มอำนาจของสถาบันคุ้มครองเงินฝากด้วยนะคะในแง่ของการให้มากู้ยืมเงินด้วยด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเหมือนประชาชนก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญว่าทางสถาบันนั้นมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะ
ครับ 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 อ๋อ
สามารถนำเงินตรงนี้ไปสำหรับที่จะกู้อะค่ะ
ครับคืออย่างนี้นะฮะคือปกติธุรกิจทั่วไปเนี่ยเขาก็มีการกู้ยืมเงินอยู่แล้วใช่ไหมครับและในกฎหมายปัจจุบันนี้นะก็ให้อำนาจสถาบันคุ้มครองเงินฝากในการกู้ยืมเงินได้แต่ว่าในกฎหมายไปเขียนข้อจำกัดว่าถ้าจะกู้ยืมเงินต้องออกเป็นตราสารตราสารหนี้อย่างเช่นออกบอนด์ออกพันธบัตรหรือออก ตราสารหุ้นกู้โทษตราสารการกู้ยืมโดยทั่วไปแต่ว่าการกู้ยืมเงินเพื่อที่จะหมุนเวียนหมายความว่าอย่างเช่นไปกู้ถ้าเราจะไปกู้อย่างคนทั่วไปไปกู้เงินจากธนาคารสถาบันการเงินเนี่ยอะไรเงี้ยข้อจำกัดตรงนี้มันของเรายังไม่ยังไม่เปิดให้ก็เลยขอขยับขยายว่าการกู้เงินเพื่อทำธุรกิจอะไรแบบนี้มันคงน่าจะทำได้ด้วยในบางครั้งที่ต้องการสภาพคล่องแต่ไม่ได้หมายถึงว่า จะจะเป็นปัญหาต่อไอ้กองทุนคุ้มครองเงินฝากนั้นไม่ใช่นะครับเป็นการเตรียมไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีช่องทางที่เราจะกู้ยืมได้ง่ายกว่าการออกตราสารหรือออกบอนด์เนี่ยนะครับก็สามารถจะทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการของการออกบอนด์ออกตราสารซึ่งจะต้อง ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นการที่เราเตรียมสภาพคล่องเอาไว้มากกว่านะครับเป็นการอุดอุดอะไรฮะ ปิดช่องว่างกฎหมายที่ที่ให้อำนาจเราแค่จำกัดว่าต้องออกเป็นตราสารอย่างเดียวซึ่งมันก็จำกัดเกินไปมันในการทำธุรกิจทั่วไปเนี่ยมันก็เป็นข้อที่อุปสรรคอยู่เหมือนกันก็เพียงแต่ว่า เปิดให้มีช่องในการกู้ยืมเงินได้ด้วยซึ่งจะทำให้ง่ายและเร็วกว่าการที่ออกตราสาร เท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้น
ค่ะมีความกังวลไหมคะว่าจะเกิดความเสี่ยงในช่วงของการกู้เงินหรือว่าเกิดความเสียหายยังไงบ้างคะในช่วงนี้ค่ะ
เราคงไม่ไม่กู้ ในช่วงนี้หรอกครับเพราะว่าที่ผมเรียนแล้วว่าถ้าถ้าจำเป็นอยากกู้เนี่ยคือเปิดช่องทางไว้เพราะจริงที่ผมเรียนว่ากฎหมายขณะนี้ก็ให้กู้ได้อยู่แล้วโดยออกรูปของตราสารเราก็ยังไม่เคยมีการกู้เลยนะฮะยังไม่เคยออกตราสารเลยก็เป็นการเตรียมไว้ถ้าจำเป็นในอนาคตถ้าสมมติว่าเงินกองทุนเราไม่พอที่จะใช้เนี่ยก็สามารถจะกู้ยืมได้เท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานของรัฐอยู่แล้วเนี่ยการกู้ยืมเงินเนี่ยก็ เรื่องของเครดิตมันก็เทียบเท่ากับทางภาครัฐอยู่แล้วไม่ได้มีประเด็นอะไร ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณสรสิทธิ์มากนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของในที่ครม.นะคะ ได้ความเห็นชอบในเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนคุ้มครองเงินฝากที่เหลือ หนึ่งล้านบาทเนี่ย จากเดิมเนี่ยที่กำหนดมาเป็นปีนี้ก็เลื่อนออกไปนะคะ เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะ ในช่วงของเจาะประเด็นที่มาฝากคุณผู้ชมกัน ปิดท้ายกันนะคะ สำหรับงานสัมมนาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ที่จังหวัด ต่างจังหวัดนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่โรงแรมเมอร์เคียวนะคะ โดยเป็นคอร์สอบรมเจาะโมเดลหุ้นทำเงินโดยดรวิสิตองค์พิพัฒนกุล แบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับถอดรหัส Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโต ส่วนตอนบ่ายจะเป็นเรื่องของเลือกหุ้นพลิกชีวิตจาก Business Model Business Business Model นะคะ ซึ่งงานนี้จัดวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม ที่โรงแรมเมอร์เคียวจังหวัดเชียงใหม่ สำรองที่นั่งได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม หนึ่ง แปด ห้า หก ก็รับจำนวนจำกัดนะคะ เพียงที่นั่งละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะของรายการข่าวร้อนก่อนเทรด รายการที่ทำให้คุณไม่ตกกระแสการลงทุน ดิฉันสรวณีพรหมเสนและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ